พุดตานนะคะ ช่อโตๆค่ะ บานแล้วค่ะ สีชมพูนะคะ ว้าว วันนี้ก็จะครึ้มๆหน่อยนะคะ อืม ที่ตูมก็มีนะคะ ยังไม่บาน วันนี้ครึ้มๆนะคะเพื่อนๆ ไม่ค่อยมีแดดค่ะ ว้าว สวยค่ะ สวย ต้นใหญ่มากนะคะ อืม ว้าว สวย อืม ค่ะ